เที่ยง เดียวหนังกันก้อนมูกันก้อนบักพวกเป้นี่ เอา โหนกล้องตั้งเพ่
คนดังครับโอ้นี่คนดัง
วิดีโอครับ
พี่มันที่เพื่อกดดันเกวียนอย่างนั้นไปนิดนึง
ช่างทง
นี่จังตรงครับ
สายเลีย
จังตรงใช่เบิ้ลคือว่า
โชว์สเต็ปไอ้สิ
เฮ้ยครับนี่คุณวิดีโอใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ชิบให้ลบ วิดีโอจริงไง
จริงครับ
เฮ้ย
ดังเลยคนดัง
อันนี้ วิดีโอคอล
ไม่ใช่วิดีโอคอลครับ
อันนี้นะครับผมนี่คือเป็นการเดี๋ยวว่ารีวิวนะครับที่ท่องเที่ยวก็คือน้องตุงตรงนะครับนะนี่คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวเราไม่ถึงเรามาเที่ยวกันนี่ครับบ้านผมเกียรติจ้าดึงที่นี่ก็มาว่าโมโรนังดุมก้าวกันเลยมีมัวมัดนี่บอกว่ามันเจ็บปวดนี่มาจากเลยนะครับผมมาจากตุราชนู่นนี่มาที่เกียนตรา ทิตี นะครับนะผมมาจากโจง11นะครับนะ นี่คือเป็นรายการ วอนี่ชาแนลนะครับนะคือ เที่ยวทุ่งลันลานะครับนะเที่ยวทุ่งลันลารายการนี้เที่ยวทุ่งลันลานะครับนะผู้ติดตามตอนนู้นรายการก็มีพาโรครับผม พาโร แล้วก็น้องอ๊อฟนะครับนะน้องอ๊อฟไอ้หน้าเก้าหรือว่าเก้าดิน เดี๋ยวมันเจ็ดอู้ขึ้นเดียวเดี๋ยวจะได้ไร มาเยอะเร็วกับไอ้ย่า มันกี่รักกิโลแต่นังกันต้องทำคุณ ครับ
ป่าลง YouTube
ก็มีความทุกข์ความสบายนะครับหน้าในพื้นที่น้องตุงตงนะครับนี่คือเป็นบรรยากาศในการท่องเที่ยวนู่นครับนู่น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 คุณตัดยางอยู่ครับฝ่ายเรือ
ป้าเลย
ตรงเรื่อยหน้าว่าไปห้ากุ้งตา กับหนูไปน่ากลัวตรงเรื่อยเมียบังคับนะครับหน้าว่ามึงป่านี่ไปเลยอ้วน ถึงวิบเจวเรือครับนั่นดูนี่ กับนี่กับเมียคนเรานะทำได้ตั้งปีแล้วพอรักเมียครับผม เหนื่อยกับรายการนี้ก็เดี๋ยวคอยเราคอยพบกันแล้วติดต่อกันไหมนะครับนะขอบคุณครับ